สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่พุทธแคสต์ชวนคิดนะคะ เป็นพอดแคสต์ที่ว่ากันด้วยเรื่องพุทธพุทธกับคิดคิดเด็กน้อยที่จะมาฟังเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เข้าใจง่ายๆ ฟังไปพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ถามพระอาจารย์ค่ะ การแผ่เมตตาให้กับคนที่เขาเกลียดเรา หรือคนที่ทำให้เราทุกข์นั้นมีประโยชน์อย่างไรต่อตัวเขาในเมื่อเขาก็ไม่รู้ว่าเราได้แผ่เมตตาให้เขา
การแผ่เมตตาเป็นการ ใช้เพื่อสงบระงับเวรในใจตนเองไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลย ไอการที่เราเข้าใจว่าแผ่เมตตาแล้วจะให้คนนั้นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ดีขึ้นแบบนั้นดีขึ้นแบบนี้เปลี่ยนแปลงแบบนั้นเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เข้าใจผิด ถามว่าเปลี่ยนแปลงได้ไหมเปลี่ยนแปลงได้แต่กระบวนการของการเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่การแผ่เพียงแค่ครั้งสองครั้ง อันดับแรกนะ ทำจิตของเราให้ปราศจากเวรกับคนคนนั้น เมื่อจิตปราศจากเวรแล้ว ต้องปราศจากเวรแล้วนะไม่มีเวรแล้วนะ ให้ แผ่เมตตาเจาะจงไปที่คนคนนั้น ย้ำย้ำซ้ำซ้ำ ติดต่อเนื่องกัน หนึ่งเดือนเป็นที่ตั้ง เอาหนึ่งเดือนเลยนะ ห้ามหยุดเลยนะไม่ไม่ห้ามหยุดในวันใดวันหนึ่งนะหนึ่งเดือนเป็นที่ตั้ง เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็วัดผลเอาเองอันนี้ไม่ได้รับประกันเพราะอะไรเพราะมีเรื่องจาก พุทธองค์ จะเสด็จไปที่เมืองกุสินารามีกษัตริย์ท่านหนึ่งชื่อว่านามว่าโลชะกษัตริย์โลชะเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ไม่ได้นับถือพระรัตนตรัยเพราะว่าเขามีกติกากันว่ามัลละกษัตริย์ทั้งหลายเนี่ย ที่เมืองกุสินาราเนี่ยกลุ่มมัลละกษัตริย์ทั้งหลายเนี่ย ตั้งกติกากันว่าเมื่อพระศาสดาเสด็จมาสู่เมืองเราเนี่ย ให้พวกเราออกมาต้อนรับพระองค์ เพราะพวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนต้องออกมาต้อนรับ และจัดแจงเครื่องสักการะในการต้อนรับพุทธองค์ไว้ด้วย แต่กษัตริย์โลชานี้ไม่ได้นับถือพระรัตนตรัยก็เลยบ่นเลยว่า อะไรวะจะมาทั้งทีก็มาธรรมดาสิทำไมให้คนอื่นมาต้อนรับคือถ้าใครไม่ออกมาต้อนรับคนนั้นต้องถูกปรับห้าร้อยกหาปณะ หรือพันกหาปณะนี่แหละไม่แน่ใจ ก็บ่นไงบ่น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 อยู่นั่นแหละ บ่นพระทีนี้กษัตริย์โลชานี้เป็นเพื่อนกันกับพระอานนท์ พระอานนท์ทราบข่าวแล้วทีนี้ก็กราบทูลพระองค์สาธุพระเจ้าค่ะกษัตริย์โลชะไม่พึงใจไม่พอใจไม่ยินดีกับการที่พระองค์เสด็จไปที่กุสินาราแล้วต้องออกมาต้อนรับและมีการบังคับกันเขาตั้งกติกากันอย่างนี้ คือที่พระองค์ไม่ต้องการให้ทำอย่างนั้นหรอกแต่ว่าเป็นการแสดงออกถึงความยำเกรงเคารพต่อพระองค์โดย กษัตริย์ผู้เป็นใหญ่ในเมืองนั้น โลชะกษัตริย์เป็นกษัตริย์น้อย อนุยนกษัตริย์ เรียกกษัตริย์เล็กกษัตริย์น้อย เชื้อพระวงศ์อะไรประมาณเนี้ย ก็บอกว่าทำความยุ่งยากให้กับประชาชน แต่พระองค์เคยตรัสสรรเสริญบุคคลผู้ทำการสักการะพระองค์มีผลมากอันนี้สูงมากใช่ไหม พระองค์ก็เลยไม่ปฏิเสธไงว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันมีโทษไงพระองค์ก็ปล่อยให้เขาทำไง แต่กษัตริย์โลชะมองไม่เห็นไงเพราะไม่ได้นับถือพระรัตนตรัย ข้าพระองค์อยากจะให้กษัตริย์โลชะซึ่งเป็น เพื่อนของข้าพระองค์สหายของข้าพระองค์เนี่ย หันกลับมานับถือพระรัตนตรัยไม่รู้จะทำไงพระเจ้าค่ะ พระอานนท์กราบทูลอย่างนั้น พระเจ้าบอกว่าโอ้ยเรื่องนี้สบายมากอานนท์ เราตถาคตเป็นสัมมาสัมพุทธะ เดี๋ยวเปลี่ยนใจโลชะเอง อานนท์เธอใจสบายเลยใจเย็นๆเถอะไปจะไปทำอะไรก็ไปทำกิจวัตรของเธอไปหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของเราผมก็นั่งแผ่เมตตาเลยนะ แผ่เมตตาทั้งคืน ฟังให้ดีนะแผ่นั่งแผ่เมตตาอยู่ทั้งคืน ล่วงราตรีนั้นนั่นเห็นไหมตื่นเช้าขึ้นมากษัตริย์โลชะรู้สึกว่าเอ๊ะแปลกใจ รู้สึก ก็ไม่ก็ไม่น่าลำบากนะตั้งเครื่องสักการะไม่เห็นจะมันแปลกแปลกผิดแปลกอะไรตรงไหนนะถ้าเขาทำก็ทำไม่ก็เริ่มเริ่มจิตใจอ่อนอ่อนโยนลง แต่ก่อนแข็งกระด้างไงดื้อด้านไง แข็งกระด้าง แบบแอนตี้ท่าเดียวอะไรไม่เอาทำไมต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย พอพอเริ่มสัมผัสกระแสเมตตาของพระพุทธเจ้าพระองค์แผ่อยู่ทั้งคืนระดับพระพุทธเจ้ายังนั่งแผ่ทั้งคืนนะอาตมาจึงบอกว่าระดับพวกเราเนี่ยหนึ่งเดือน หนึ่งเดือน ต่อเนื่องนะห้ามหยุดนะ ทั้งคืนพระพุทธเจ้านี่ทั้งคืน เอาชั่วโมงหนึ่งเอาให้มันรอดก่อน แต่จิตต้องปราศจากเวรก่อนนะคือต้องจิตเป็นปกตินะจิตต้องเรียบไม่ใช่ยังมีเวรยังรู้สึกไม่ดีอยู่ยังรู้สึกอคติอยู่อันนั้นรีบสงบระงับเวรก่อน พอรีบสงบระงับเวรต้องทำด้วยจิตที่เป็นเมตตาจริงๆกระแสเมตตาถึงจะออกไปเป็นเต็มร้อย จะทำให้จิตคนคนนั้นอ่อนลง อ่อนโยนลง ใช่ไหม ไหน ใช่ใช่มีบทแผ่เมตตาอยู่ทีนี้เมื่อแผ่เมตตาอย่างนี้อย่างนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าพระองค์เสด็จไปและไปแสดงธรรมกษัตริย์โลชะตั้งใจฟัง เพราะจิตใจมันอ่อนอ่อนลงแล้วตั้งใจฟังบรรลุธรรมเป็นโสดาบัน นี่คือประโยชน์ นะ ถ้าเราทำกันอย่างนี้กันทั้งประเทศ ประเทศเราเจริญ ใช่ไหมแต่เราไม่ทำกันอย่างนี้กันทั้งประเทศ ใช่ไหมล่ะ เป็นประเทศที่ขาดเมตตามากๆเลยประเทศเราเนี่ยทั้งทั้งนี้มีพุทธศาสนาที่สอนเรื่องเมตตา เมตตามันกำลังขาดหายไปจาก วิถีชีวิตของคนและหายไปจาก ข้อปฏิบัติของคนในสังคมที่ควรจะปฏิบัติและใส่ใจ น้ำจิตน้ำใจอันงามยังมีต่อกันแต่เมตตายังขาดหาย เมตตากับน้ำจิตน้ำใจอันงามคนละอย่างกันอย่าเอามาปนกัน เมตตาคือการทำจิตให้ปราศจากเวรดูใจของเรายังมีเวรอะไรกับใครไหม ยังผูกโกรธคนนั้นไหมยังเกลียดคนนี้ไหมยังไม่พอใจคนนู้นไหม เป็นเวรทั้งนั้นแผ่เมตตาเยอะๆจะแผ่ได้ไงพระอาจารย์นึกถึงหน้ามันทีไรก็หมั่นไส้ แผ่ไม่ลงหรอก นั่นแหละยิ่งต้องแผ่ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดทำไมไม่ได้แผ่ให้เขาแต่แผ่ให้ใจเราสงบร่มเย็นจะได้ไม่ทุกข์พอเจอหน้าเขาอีกจะได้ไม่ทุกข์อีก ใช่ไหมถ้าเราสงบระงับเวรในใจเราได้แล้วเจอหน้าอีกครั้งหนึ่งมันไม่มีมูลเหตุที่จะทำให้เห็นหน้าแล้วกระทบทางใจ ใช่ไหมแต่ถ้าไม่แผ่ให้ใจสงบแล้วเจอหน้าอีกก็ขุ่นมัวอีกทุกคราว ใช่ไหมล่ะ พอใจเราสงบก็แผ่ไปถึงเขาขอให้เขาถึงความสงบขอให้เขาอย่าได้มีเวรมีภัยต่อเราขอให้เขาถึงความสุขความเจริญขอให้เขารักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด แม่จะให้มันรักษาตัวเองให้พ้นจากทุกภัยทำไมยิ่งอยากให้มันเจอภัยเยอะๆอันนี้ก็หนักไปอีกใช่ไหม คนเราทุกวันนี้มันขาดคุณธรรมไปแล้วนะ ขาดหลักธรรมในเรื่องนี้กันเยอะเยอะมากๆอันนี้ที่พูดถึงไม่ใช่ชาวบ้านนะรวมถึงพระสงฆ์องค์เจ้าด้วย ขาดเมตตาธรรม ที่ถูกต้อง <laughs> ฮะยาวก็ควรจะใช้
ของพระอาจารย์ยาวเราย่อๆได้ไหม
ยิ่งยาวเท่าไหร่เมตตาก็ยิ่งได้มากเท่านั้น
นะฮะ
ใช่ ย่อๆก็ไม่ดีบางอันย่อก็ไม่ดี บางอันต้องใช้แบบยาว นะเข้าใจ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปในพอดแคสต์ครูเงาะรสสุคนธ์กองเกตมาเติบโตด้วยกันนะคะ